ສະບາຍดีปีใหม่ลาว น้องๆทุกคนที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ทางบ้านเป็นจั่งใดสบายดีบ่ล่ะเป็นเนื่องจากว่าใกล้จะมาถึงปีใหม่ลาวเนาะใกล้จะมาถึงแล้วเนาะครูอ่าเป็นจั่งใดเนาะพวกหลานสบายดีอยู่บ่หวังว่าคงสบายดีและก็แข็งแรงหมดทุกคนเนาะหายไข้หายหวังว่าคงหายไข้หายเจ็บหมดแล้วเนาะถ้าหากว่าผู้ใดหายอ่าป่วยหายไข้แล้วเนาะก็แม่นมาเรียนปกติเด้อสำหรับอาทิตย์นี้เนาะเราจะเรียนเพียงแต่สามมื้อก็คือจันทร์อังคารพุธเนาะส่วนอ่าวันอ่าอ๋อลืมไปเนาะเราจะเรียนแค่วันจันทร์และอังคารเนาะวันที่สิบเอ็ดและสิบสองส่วนวันที่สิบสามแม่นเราจะได้พักเรียนเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะอ่ะเพื่อบ่เสียเวลาเนาะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นำกันเลยในบทที่ใหม่เนาะถือว่าบทที่เก้าเราอ่าสรุปและกระทวนคืนหมดไปแล้วสั้นมื้อนี้เราจะมาต่อบทใหม่ก็คือเป็นบทที่สิบหัวบทของบทที่สิบแม่นความสัมพันธ์ระหว่างอ่าความสัมพันธ์ของจำนวนถ้วนจำนวนทศนิยมและเลขส่วนหมายความว่าจำนวนถ้วนจำนวนทศนิยมและเลขส่วนแม่นจะมีการพัวพันกันอย่างอ่าสนิทแน่นเนาะมันจะพัวพันกันแนวใดซึ่งเราจะมาเรียนนำกันเลยเนาะไปเบิ่งอ่าจำที่หนึ่งเนาะหมายจำที่หนึ่งหมายหัวข้อที่หนึ่งแบ่งน้ำหมากไม้ให้สามคนเท่ากันหนึ่งคนจะได้จักลิตรพวกหลานว่าเนาะอันนี้แมนกรณีมีข้อที่หนึ่งกรณีที่หนึ่งแมนเมื่อมีน้ำหนึ่งลิตรเฮาแบ่งให้สามคนแต่ละคนจะได้จักลิตรพวกหลานว่าน้ำมีลิตรเดียวแบ่งให้สามคนแน่นอนได้ผู้ละลิตรบ่บ่ได้แม่นบ่บ่ได้เนาะสะนั้นแล้วน้ำหนึ่งลิตรเพิ่นแต้มมาแล้วว่าน้ำหนึ่งลิตรเฮาแบ่งให้สามคนเฮาต้องหารให้ครึ่งกันก็ต้องแบ่งให้สามส่วนเนาะเฮาต้องแบ่งออกให้สามส่วนให้เท่ากันก็คือสามคนก็จะได้ผู้ละหนึ่งส่วนเนาะฉะนั้นแล้วผู้ที่หนึ่งก็คือได้ส่วนนี้หนึ่งส่วนนี้แม่นมีค่าเท่าไหร่ก็คือเอิ้นว่าอันนี้ก็คือแบ่งออกสามส่วนอันนี้ก็เอิ้นว่าส่วนที่หนึ่งของหนึ่งส่วนอ่าของสามส่วนนะเอิ้นว่าหนึ่งส่วนสามเนาะย้อนว่าสามส่วนเท่ากันของหนึ่งลิตรหนึ่งคนก็จะได้หนึ่งส่วนสามนั่นแหละจะได้หนึ่งส่วนสามลิตรผู้ที่หนึ่งก็ได้หนึ่งส่วนสามลิตรผู้ที่สองก็เอาส่วนส่วนนี้ผู้ที่สองก็ได้เนาะผู้ที่สองก็เอาส่วนนี้ก็คือได้หนึ่งส่วนของสามลิตรเออของสามส่วนคือเก้าเนาะผู้ที่สามก็คือเอาส่วนสุดท้ายทางเทิงพี่ผู้ที่สามก็คือเอาส่วนนี้ส่วนนี้เป็นส่วนเท่าไหร่ก็คือส่วนหนึ่งส่วนสามคือเก้ามีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามคือเก้าสั้นแต่ละคนทั้งสามคนจะได้ผู้ละหนึ่งส่วนสามเท่ากัน เนาะ อ่า ຊັ້ນຂໍ້ທີສອງบัดนี้ ถ้าหากกรณีเมื่อมี อ่า กรณีมีสามลิตรเด้บัดนี้ หรือว่าถ้ามีสามลิตรเด้ เฮาไปแบ่งให้สามคนเท่ากัน สามคนนั้นจะได้เท่าใด มีสามลิตร เฮาไปแบ่งเป็นสามคน อ้าว มีสามลิตร แฟร์ๆเลยเนาะ แบ่งให้เลยนี่ ผู้หนึ่งก็เอาหนึ่งเอาลิตรนี้ ผู้ที่สองก็เอาลิตรนี้ ผู้ที่สามก็เอาลิตรนี้ แซงได้ผู้ละเท่าใด ก็คือได้ผู้ละลิตร แม่นบ่ล่ะ เนาะ เพราะว่าน้ำนี่ก็คือหนึ่งลิตร น้ำนี่ก็หนึ่งลิตร น้ำนี่ก็หนึ่งลิตร รวมกันก็คือเป็นสามลิตร สามลิตรแบ่งให้สามคนก็ได้ผู้ละลิตร หรือได้ผู้ละหนึ่ง เพราะว่าสามหารสามแม่นเท่ากับหนึ่ง สามแบ่งให้คนสามคนก็คือสามหารสาม สามหารสามออกหนึ่ง แสดงว่าแต่ละคนก็ได้รับผู้ละหนึ่ง เห็นบ่ ผู้นี้ก็ได้หนึ่งลิตร ผู้ที่สองก็ได้หนึ่งลิตร ผู้ที่สามก็ได้หนึ่งลิตร เนาะ เมื่อสามหารสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งคนก็จะได้หนึ่งลิตร คนละหนึ่งลิตร เนาะ พวกหลังเข้าใจบ่อ่า ไปกิจกรรมข้อที่หนึ่งเนาะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าแบ่งน้ำหมักไม้สองลิตรให้สามคนเท่ากัน หนึ่งคนจะได้จักลิตร พวกหลานว่า อ่า เนาะ อันนี้เป็นน้ำสองลิตร ถ้าเราจะไปแบ่งให้คนสามคนเด้ สามคนนั้นจะได้ผู้ละเท่าใด เนาะ จงแสดงประโยคสัญลักษณ์ของการหารที่ซอกหาส่วนที่หนึ่งคนได้แล้วคิดไล่ สั้นจะได้อย่างหารหยัง อ่า ได้อย่างหารหยัง มีสองลิตร หารให้ แบ่งให้สามคนเท่ากัน ก็คือได้สองหารสามนั่นเอง เนาะ ผลหารสามารถแสดงด้วยจำนวนทศนิยมบ่เนาะ ผลหารไม่ให้เราสามารถแสดง อ่า แสดงเป็นจำนวนทศนิยมก็ได้ แต่เราจะสามารถแสดงเป็นเลขส่วนก็ได้ เด้อ ถ้าจะสะดวกเราสามารถเปลี่ยนเป็นเลข อ่า เว้าเป็นเลขส่วนจะง่ายกว่า สองหารสาม เนาะ ซึ่งจะเฮ็ดเป็นเลขส่วนได้ดังนี้ จงเบิ่งรูปรูปนี้แล้วแสดงผลหารของสองหารสามด้วยเลขส่วน อ่า เราจะมาเฮ็ดเป็นเลขส่วนนำกัน สองหารสามจะเขียนเป็นเลขส่วนได้เท่าใด ก็คือมีสองลิตรทำอิฐแม่นบ่ สองลิตรนี้เฮามาแบ่งให้สามคน หรือแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่ากัน ลิตรที่หนึ่งแบ่งให้สามคน ลิตรที่หนึ่งก็แบ่งออกสามส่วน แบ่งให้สามคนเด้เนาะ ผู้ที่หนึ่งก็คือได้ส่วนนี้เนาะ อันนี้เป็นผู้ที่หนึ่งได้ ลิตรที่สองเราก็แบ่งออกเป็นสามส่วนเท่ากัน ผู้ที่หนึ่งก็คือได้ลิตรนี้ ได้ส่วนนี้เนาะ แม่นบ่ล่ะ ซึ่งส่วนนี้ก็คือเอิ้นว่าอย่างนี้ สาม หนึ่งลิตรนี้แบ่งออกเป็นสามส่วน เราได้หนึ่งส่วนเอิ้นว่าหนึ่งส่วนสาม ส่วนลิตรนี้แบ่งออกเป็นสามส่วน เฮาได้ส่วนเดียวก็เอิ้นว่าหนึ่งส่วนสามคือกัน ฉะนั้นหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามมันก็จะหมดเท่ากับสองส่วนสามเนาะ ได้หนึ่งส่วนตัวลิตรนี้หนึ่งลิตรนี้เราก็ได้อีกหนึ่งส่วนกลายเป็นสองส่วนเนาะ นั่นก็คือหนึ่งส่วนสามบวกอีกหนึ่งส่วนสามก็คือได้สองส่วนสามนั่นเองเนาะ ได้สองส่วนสามนั่นเองอ่าคำตอบได้สองส่วนสามลิตร เห็นบ่ได้สองส่วนสามลิตร ผู้หนึ่งผู้ที่สองก็ได้นี่หนึ่งส่วนนี้ ผู้ที่สามอ่าลิตรนี้ก็ได้ส่วนนี้ก็คือผู้ที่สองก็คือได้หนึ่งส่วนเอ่อได้สองส่วนสามเหมือนกัน ผู้ที่สามก็เอาส่วนนี้ลิตรนี้นะลิตรนี้กับผู้ที่สามก็เอาส่วนนี้ก็คือได้สองส่วนคือกันเนาะแต่ละคนก็ได้คนละสองส่วนสาม สองส่วนสามหมดเลยทั้งสามคนเนาะเมื่อเอามาฮอนใส่อ่ามาย้อนใส่ภาชนะหรือมาทอกใส่ภาชนะอันเดียวกัน มาทอกใส่ถังลิตรเท้านี้ได้อ่าคูแต้มของเท้าที่หนึ่งเนาะผู้ที่หนึ่งได้เท่านี้ เมื่อเอามาทอกก็คือได้หนึ่งส่วน ได้สองส่วนเห็นบ่ของน้ำลิตรหนึ่งที่แบ่งออกเป็นสามท่อนเราก็จะได้ใส่สองส่วนเนาะเอิ้นว่าลิตรหนึ่งแบ่งออกเป็นสามส่วน ก็คือได้หนึ่งส่วนสองส่วนก็คือได้สองส่วนสามเนาะผู้อันนี้แม่นค่าของแต่ละคนได้แม่นได้ผู้ละเท่านี้ได้สองส่วนสาม สองส่วนสาม สองส่วนสามเนาะสามคนจะได้เท่ากันดังนั้นสองหารสามก็เท่ากับสองส่วนสามนั่นเองนะสองหารสามก็ผลหารก็ผลหารเขียนเป็นทศนิยม มันจะได้อยู่อ่าเท่าไหร่ศูนย์จุดปลายเนาะแต่ถ้าเขียนเป็นเลขส่วนเราจะง่ายกว่าเนาะบ่จำเป็นต้องไปคิดไล่ให้มันยุ่งยากสองหารสามก็เท่ากับสองส่วนสาม สองส่วนสามก็เท่ากับสองหารสามแน่ง่ายบ่วะนี้เนาะฉะนั้นสองหารสามก็เท่ากับสองส่วนสาม เจ็ดหารสามก็เท่ากับเจ็ดส่วนสาม สองส่วนแปดก็เท่ากับสองหารแปด สองหารแปดก็เท่ากับสองส่วนแปด เจ็ดหารสี่ก็เท่ากับเจ็ดส่วนสี่ หกหารเก้าก็คือหกส่วนเก้าแน่ง่ายๆเลยเนาะเออหรือจะเป็นสามหารเจ็ดก็เท่ากับสามส่วนเจ็ดแน่ผลหารผลหารเท่ากับสามส่วนเจ็ดง่ายๆเลยเนาะอ๋อบ่ต้องไปคิดให้เสียเวลาเลยเนาะเมื่อฮู้ตัวอย่างแบบนี้แล้วฉะนั้นแล้วข้อหมายดาวสามเพิ่นว่าว่าจงแสดงผลหารสี่ส่วนสามมึงดูบ่นี้สี่ส่วนสามด้วยเลขส่วนดูสี่ส่วนสามเออโทษเนาะจงแสดงผลหารสี่หารสามด้วยเลขส่วนมึงดูสี่หารสามนี่เราแสดงเลขส่วนว่าอะไรอ่าพวกเราสามารถตอบได้แม่นบ่สี่หารสามก็เท่ากับสี่ส่วนหยังส่วนสามนั่นเองอ่าง่ายๆเนาะเพราะว่ามีอยู่สี่ลิตรเนาะหนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตรสี่ลิตรถ้ามาหารสามก็คือลิตรนี้ก็หารสามแบ่งสามส่วนลิตรนี้ก็แบ่งสามส่วนลิตรนี้ก็แบ่งสามส่วนลิตรที่สี่ก็คือแบ่งสามส่วนสี่ลิตรแบ่งเอาสามส่วน เนาะก็คือคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สามจะได้รับคือกัน คนที่หนึ่งก็คือได้รับหนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน สี่ส่วนเห็นบ่คือได้สี่ส่วนของสามส่วนที่แบ่งออก ก็เอิ้นว่าได้สี่ส่วนสามผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองก็ได้สี่ส่วนสาม เนาะ อ่า เมื่อมาถอกใส่ปุ๊บสี่ส่วนสามก็คือ อันนี้แม่น ตุกลิตรเมื่อแบ่งออกเป็นสามส่วนเนาะมาถอกสามอ่าสี่ส่วนใส่มันจะกลายบ่มันจะล้นลิตรออกมาเป็นลิตรที่สองก็ได้อีกหนึ่งส่วน ก็คือได้ลิตรกับอีกหนึ่งส่วนเนาะก็คือได้ อ่าได้หนึ่งลิตรปลายเนาะ ได้หนึ่งลิตรเต็มกับอีกส่วนหนึ่งเนาะเหลือออกมาอีก อ่าอันนี้ผลลัพธ์ที่ได้รับก็เอิ้นว่าหนึ่งส่วน อ่าโทษเนาะเอิ้นว่าสี่ส่วนสาม จะได้หลายกว่าหนึ่งลิตร ผลหารของผลของผลหารของการหารแม่นสดาสามารถแสดงโดยเลขส่วนเนาะก็คือเอา จำนวน อ่าทางหน้าเนาะ มาอ่าตัวอย่างเนาะ อ่ายกตัวอย่างอ่ารูปสี่แจหารรูปวงมน ก็เท่ากับรูปสี่แจส่วนรูปวงมนเนาะ สูตรของมันจังซั่นถ้ารูปสี่แจเป็นเลขห้าวงมนเป็นเลขแปด ก็คือห้าหารแปดเท่ากับเท่าใดก็คือ ห้า ส่วน แปดนั่นเองเนาะ ในจำนวนที่บ่สามารถแสดงด้วยจำนวนทศนิยม ถ้าหากใช้เลขส่วนก็จะสามารถแสดงผลหารผลของการหารนะที่หารบ่ขาดหารใดคือกันเนาะ สำหรับ อ่า บทเรียนในข้อที่หนึ่งถือว่าหมดไปเนาะและจะมีคำถามเนาะบทฝึกหัดให้สามข้ออยู่ในข้อนี้เนาะ ข้อที่หนึ่งจงแสดงผลหารด้วยเลขส่วนออกมา ตัวอย่างหนึ่งข้อที่หนึ่ง หกหารเจ็ดเราสามารถเขียนเลขส่วนได้เท่าใดได้อย่างส่วนหยังอ่าหกหารเจ็ดก็เท่ากับหกส่วนเจ็ด เนาะ ต่อไป ให้พวกหลานไปตอบเองเนาะข้อสอง ห้าส่วนสิบสองแม่นเท่ากับส่วนหยังไม่หยังส่วนหยัง สิบเอ็ดส่วนสิบเจ็ดแม่นเท่ากับอีหยังส่วนหยัง เก้าส่วนเอ่อเก้าหารสองแม่นเท่ากับอีหยังส่วนหยังเนาะพวกหลานสามารถตอบเองได้บ่ เนาะลองตอบแล้วส่งให้ครูเบิ่งเด้อท้ายชั่วโมง ให้เป็นเวียกบ้านไปเฮ็ดอยู่บ้านเองเนาะไปตอบเองอยู่บ้านเด้อ ข้อสองจงเขียนจำนวนที่ถูกต้องใส่บล็อก สี่เหลี่ยม ห้าส่วนเก้าเท่ากับห้าหารหยังอ่าเท่ากับห้าหารเก้าเนาะ หนึ่งส่วนสี่ก็เท่ากับ หนึ่งหารสี่ เจ็ดส่วนสองเท่ากับมีหยังหารสองตอบใส่เด้อ สองส่วนห้าเท่ากับสองหารหยัง สิบสามส่วนหกเท่ากับมีหยังหารหกอ่าไปตื้มใส่จำนวนใส่เนาะคือกันข้อหนึ่งกับข้อสองแม่น อันเดียวกันนั่นแหละเนาะเบิ่งตัวหนึ่งกับเบิ่งตัวที่หนึ่งเมื่อเราตอบแล้วปุ๊บเราสามารถเบิ่งตัวที่สองแม่นอันเดียวกันเลยเนาะ อันเดียวกันเนาะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สำหรับข้อสามบัดนี้นะ ຖ້າ ອ່າ ແບ່ງແຖບເຈ້ຍ ສອງ ແມັດອອກເປັນ ເຈັດ ສ່ວນເທົ່າກັນເນາະ ທັງໝົດມີ ສອງ ແມັດ ເຮົາແບ່ງອອກເປັນ ເຈັດ ສ່ວນ ຄວາມຍາວຂອງ ໜຶ່ງ ສ່ວນແມ່ນເທົ່າກັບຈັກແມັດເນາະ ໜຶ່ງ ສ່ວນນີ້ປັບນີ້ນະ ເອີ້ນວ່າມີຫຍັງສ່ວນຫຍັງເນາະ ເທົ່າກັບມີຫຍັງສ່ວນຫຍັງ ອ່າ ຂຽນເປັນເລກສ່ວນມາ ຍ້ອນວ່າ ໜຶ່ງ ສ່ວນໄດ້ຈາກ ອ່າ ການແບ່ງ ສອງ ແມັດຫັ້ນນະ ອອກເປັນ ເຈັດ ສ່ວນ ສະນັ້ນປະໂຫຍກສັນຍະລັກຈະໄດ້ຫຍັງຫານຫຍັງເນາະ ອ່າ ປະໂຫຍກສັນຍະລັກເຮົາຈະໄດ້ຫຍັງຫານຫຍັງ ຊັ້ນເຮົາຈະມາຂຽນປະໂຫຍກສັນຍະລັກໄດ້ຫຍັງຫານມີຫຍັງພວກຫຼານວ່າເນາະ ຖ້າແບ່ງເປັນ ເຈັດ ສ່ວນ ເຮົາຈະໄດ້ຫຍັງຫານຫຍັງ ແລະມັນເທົ່າກັບມີຫຍັງສ່ວນຫຍັງພວກຫຼານວ່າ ອ່າ ເນາະ ຄຳຕອບຂໍ້ທີ ໜຶ່ງ ກໍຄືມີຫຍັງສ່ວນຫຍັງ ส่วนที่ หนึ่ง คนที่ได้แบ่งเป็น เจ็ด ส่วน หนึ่ง ส่วน หนึ่ง คนที่ได้ส่วนละเท่าใด ได้คนละ อ่า เท่าใด คำตอบแม่นเท่ากับเท่านั้นเนาะ เนาะ อ่ะ ผู้หลานไปตื่มแบบนี้เด้อ อยู่บ้านน่ะไปเขียนซะนี่มา แล้วก็ตอบใส่พี่พร้อม อ่า หลังจากตอบแล้วเนาะ ถ่ายรูปส่งให้ครูเบิ่งว่าไผสิตอบถูกเนาะ ไผสิตอบถูก ไผสิเข้าใจ ไผ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจกลับคืนไปฟังคืนใหม่เนาะ วิวกลับไปเนาะ ถ้าผู้เข้าใจแล้วก็คือตอบแล้วส่งให้ครูเบิ่งเนาะ อ่า ครูแนะนำการจดเนาะ สำหรับบทเรียนบทนี้ครูจะบ่ให้จดอย่างหลายเนาะ หนึ่ง ไปจดเอาตัวนี้ หัวบทนี้ หลังจากจดหัวบทแล้วให้มาจดเอาบทเรียนอยู่ในบล็อกสีส้มตัวนี้เนาะ เขียนใส่เนาะ โอ้โทษเนาะ จดหัวบทแล้วให้จดเอาข้อหนึ่งเนาะ คำถามข้อหนึ่งตัว ตัวนี้เนาะ จดตัวนี้คำถามนี้ก็ได้ จดคำถามข้อหนึ่งแล้วปุ๊บ ให้มาจดบล็อกสีส้มนี้ บล็อกตัวนี้เนาะ จดใส่ปึ้ม แต้มพร้อมเนาะ อันนี้ก็แต้มน้ำ จดใส่ปึ้มแล้ว จากนั้นก็คือเขียนบทฝึกหัดเลย แก้ข้อหนึ่ง จดตัวนี้แล้วตอบมา แก้มา จดข้อสอง ตอบมา จดข้อสามตัวนี้ตอบมา เด้อ แล้วถ่ายรูปส่งให้ครูเบิ่ง เอาเท่านี้สำหรับการจดแนะนำการจดเด้อ อ่า ใส่ปึ้มเขียนพวกหลานเลย แล้วส่งให้ครูเบิ่งว่าแก้บทฝึกหัดพวกหลานจะแก้ถูกบ่ ตอบถูกบ่ อ่า สำหรับบทเรียนมื้อนี้แม่นถือว่าหมดเท่านี้เนาะ เราจะเรียนตั้งแต่ข้อที่ทำอิฐ ข้อที่หนึ่งไว้ เอาไว้เจอกันในข้อที่สองในชั่วโมงต่อไป สำหรับมื้อนี้สบายดี